สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาพารีวิวปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุดนะคะ KM นะคะ517 รุ่นนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะ เป็นสายชาร์จ USB นะคะ ทุกคนสามารถที่จะใช้หัวนะคะ โทรศัพท์นะคะ ชาร์จได้นะคะ ทุกคนนี้นะคะ แปรงปัดค่ะเพื่อนแล้วก็มีน้ำมันด้วยนะคะฟันรองนะคะก็จะมี 0.5 และก็ 1.5 นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีเบอร์ 1 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 2 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 3 นะคะ แล้วก็เบอร์ 4 ค่ะเพื่อนนะ และตัวนี้นะคะเป็นตัวสีเงินเลยค่ะเพื่อนนะ ตัวนี้นะคะ เวลาเปิดนะคะ เปิดข้างๆตรงนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะ ปุ่มเปิดของเขานะ การปรับเขานะปรับได้สุดเลยค่ะเพื่อนนะ นี่ ปรับแล้วก็มีเสียงแก๊กแก๊กด้วยนะทุกคนนี่นะคะ การปรับนะคะใหญ่มากๆนะคะในการปรับนะคะทุกคน การปรับนะคะล็อกนะคะ ก็มีเสียงล็อกแบบนี้เลยค่ะ และฟันเขานะก็เป็นฟัน standard นะทุกคนนี้นะคะ ฟัน standard นะ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดลายที่แบบใหม่มากๆค่ะทุกคนนี่นะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน ก็มีแบตนะคะ บอกดิจิตอลนะคะ ว่าเราใช้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ทุกคนนี่นะ สังเกตได้ตรงนี้เลยค่ะง่ายๆนะ และก็มีนะคะตัวคล้องมาให้เราแบบใหญ่มากนะคะ ตัวคล้องนี่ก็หักไม่ง่ายแน่นอน เพราะว่าตัวเครื่องเขาเป็นโลหะพรีเมียมสุดๆค่ะทุกคน และการจับนะคะ จับได้ถนัดมือมากนะคะ ตัวล็อกมาอย่างดีค่ะเพื่อนนะ การจับนะคะ จับได้ถนัดมือค่ะ ถ้าเป็นโลหะนี้มันจะหนักไหมนะ มันไม่หนักนะคะ ทุกคน มันเบามือนะคะ ถนัดมือเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเราก็มาฟังเสียงกันเลยนะคะ ทุกคน โอ้เสียงของเขาแรงนะคะ อึดมากๆนะคะ ตัดผมหนาได้ดีมากๆนะคะ ตัดขึ้นทรงนะคะ เก็บทรงนะคะ ตัวนี้ก็เอาอยู่เลยค่ะเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะคะรอบการใช้งานนะคะอยู่ที่ 6,500 รอบนะคะ ตัวนี้นะ และก็แบตของเขานะใช้งานได้ 3 ชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆนะ และถ้าใครนะคะสนใจตัวนี้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะ